โอเคก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องหรือสิ่งมีชีวิตที่มาดูคลิปนี้ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการสอนวิธีการผ่านด่าน IDI แบบ No Uber แต่ผมจะไม่รวม combo นะครับ เพราะว่า IDI อ่ะด่านมันใช้ Uber ไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่นกันแบบจริงๆจัง Let's go เปิดด่านมาเราก็ต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้บอสมันยังไม่ออกมา โอเค ปล่อย damage ไปก่อนตอนนี้ต้องค่อยๆส่ง unit ไปทีละตัวด่านนี้ เพราะว่าบอส damage ตั้ง 90,000 นั่นไงมาแล้วครับ ได้เวลาบอก stat บอสแล้ว โดยตัวของบอสก็จะมีเลือดอยู่ที่ 3,333,333 damage 99,999 แล้วก็มี DPS อยู่ที่ 21,277 และก็จะมี speed อยู่ที่ 44 และก็ knockback 33 ครั้ง แล้วก็มี skill Omni Strike ด้วยนะครับ ซึ่ง curse อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า curse กี่วิ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ส่ง F มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามมันก็ส่งกอรี่มา มาดิครับ ผมมีลิงยักษ์ มันมี ADI ผมมีลิงยักษ์ โอเค บอสเด้งเรื่อยๆ คือด่านเนี้ยเข้าไปจริงนะ เอาไซบอร์กก็ได้ แต่ผมเนี่ยหยิบ IF มาเนี่ยก็เพราะว่าผมได้มันก่อน IDI ไงก็ต้องมาเก็บ IDI ก่อนไง เพราะว่า IDI มันแบบต้องใช้ตัวตีแรงๆเฮ้ยเต็มๆครับ บอกเลย ถ้าเกิดบอสมันติด strength นะ โคตรแรง โอเค ตอนนี้เราก็ต้องทำการตบบอสไปเรื่อยๆ แล้วผมต้องส่งนาร่าไปไหมดีวะเดี๋ยวจะส่งเป็นนาร่าไปก่อนตอนนี้ แล้วค่อยส่งยูริวตาม แต่ดูเหมือนว่าผมจะทำพลาดมหันต์นะครับ เพราะว่าเขาเป็นจริงอะควรจะส่งยูริวก่อนนะ โอเคไซบอกผมหายไปแล้วหนึ่งตัว คืออันเนี้ยใช้ F ตบได้นะ ตีโคตรแรง บอกเลยครับบอสตีโคตรแรง บอกเลยนะ ตัวอะไรก็ตามแต่ที่โดนเนี่ย ไม่ตายก็เจ็บหนักอะดูทุกคนดู นาระวิเคตส่วน F อ่ะก็ตบไปเรื่อยๆ โอเค สลาไม่ได้ตี F หนึ่งทีดิเต็มเต็มเจ็บๆครับ โอเคเหมือนไอเดียหุ้ย slow ไปก่อน นาระเจ็บๆครับด่านนี้ ปึ้งปึ้งแล้วผมก็ได้ส่ง แอนฟิลเลอร์เล่ๆสั้นๆว่ายูรุรุน้ำแข็ง ซึ่งก็หาได้จากด่านเหมือนกัน โอเค F ตกไปเรียบร้อย โอเค ส่ง ส่ง spam Light Ball ไปเรื่อยๆ โอเค เฮ้ย ทุบไม่โดนโอเค ตูรอนไปก่อนตอนนี้ freeze หน่อยตูรอน โอเค แสดงว่าบอสเลือดต่ำแล้วสินะเจอ freeze นี่เป็นไง freeze หนึ่งทีครับ freeze มันกี่วิวะคือจำไม่ได้น่าจะประมาณ8วิแหละโดรอนหรือใครรู้บ้างว่าโดรอน freeze F โดนหนึ่งทีครับตัวทีเดียวน่าจะตายละ F อะแต่เรามีลุ้นชนะนะครับถ้าปล่อย F ตัวที่2ได้ชนะแน่นอน แต่ผมว่า F ตายก่อนแน่นอน F นั่นแหละที นี่ลงหัวครับผมเลยว่าเจ็บๆตอนนี้ F ตีนะเจ็บๆ F ตัวที่2มาแล้วผมว่า F ตัวนี้ตายแน่นอน โอเค F ตะปบไป ตายแน่นอน F กูโอเคไม่โดนตอนนี้ไม่โดน เดี๋ยวเราโอ้โหยิงพลาด แล้วก็จะเก็บ slow ไว้อีกอันนึง ไม่เป็นไร F ตบไป ไปเอง เรียบร้อยโอ้โหไซบอกหายไม่ตายโอเค F ตบ F ตายก่อน F ไปแล้วครับหนึ่งโดนไป เดี๋ยวรอ F ตัวที่2ตบบอกเลยนะถ้า F ตัวที่2ตบนี่บอกเลยนะบอสไม่ตายก็มันจะแบบอึดเกินไปไหมบอส ต้องไปขายถึง3ครั้งนะ เดี๋ยวให้สลามงับก่อนหนึ่งทีสลามงับดิ นั่นแหละหาย F ตบมัน อี วีอึดเกินไปไหมบอส เฮ้ยอย่ามันจะตี F แล้วเนี่ย มันตีโดนไหมเนี่ย F จะเต็ม อย่าไปตายด้วย โอเคผมได้ส่งยูเรียวมาก่อนนะเพื่อเอามาช่วย F อีกแรงหนึ่ง โคตรเจ็บบอกเลยโคตรเจ็บกับงานนี้โคตรเจ็บ F แบบเจ็บๆครับผมโอเคไป เฮ้ยบอสตีแบบโคตรแรงตอนนี้ อ้าวโอเคมันตายหาไปแล้วเรียบร้อยชนะ speedrun เลย ย่าจบแล้วโว้ย โอเค คลิปนี้ได้เวลาสุ่มกาชาท้ายคลิปกันตามสัญญา ตั๋วดำใบนี้ขออย่างเดียวอย่าซ้ำ พอเถอะวันนี้จะมีคอนเทนต์ถ่ายแล้ววะตัวใหม่เถอะ ว้าว ฉีดยาตรง ผมเลยแน่ยังไม่จบนะครับเรามาดูด้วยกัน ไหนว่า นี่ครับ IDI ของเราชื่อว่า IDN มันอ่านใช่ไหมมันเขียนว่า EDN EDN V2 มันเก่งไหมวะทุกคน ข้อเป็นจริงเอาไปใช้งานแล้วนะ ตัวมันก็เก่งอยู่แล้วแต่ โอเคครับผมงานนี้คงจะต้องพูดด้วยคำเดียวว่าลาก่อน say hello หายตัว โอเค ก่อนปิดคลิปของจริงวันนี้เราก็จะมารีวิวของกล่องสุ่มที่คุณ richz9 ส่งมาให้ครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณนะที่ผมเป็นผู้โชคดี ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าในกล่องมีอะไร เดี๋ยวผมจะทำการโอเค ผมไปให้ทีมงานเอากรรไกรมาให้นะครับ กรรไกรก็จะเป็นกรรไกรเลเวล 1เหมือนบ้านนะครับ คือถือมือเดียวมันไม่ถนัดไง ก็ต้องใช้มือเดียวไปก่อนนะตอนนี้ ซึ่งผม เฮ้ย ของเถอะของให้อย่าตัดอย่าแตก ค่อยๆตัดนะครับ ค่อยๆตัดโอ้ย ตัดนานชิบหายเลย ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด โอเค ค่อยๆตัด โอเค ค่อยๆตัด โอเค และนี่ก็คือข้างหน้าตาของที่อยู่ในกล่องครับผมก็จะมีนี่ที่พัดลมโทรศัพท์มือถือที่ทำให้โทรศัพท์เย็นลง แล้วก็จิ๊กซอว์ที่ประกอบเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เข้าไปจริงมันเรียกว่าชิ้นส่วนเลโก้มากกว่า ซึ่งรูปที่ผมได้ก็คือนี่ และนี่ก็คือให้ทีมงานถือกล้องให้ โอ้โห บอกเลย ในกล่องนี้ลุ้นแทบตาย สุดท้ายของในกล่องก็ไม่ทำให้ผิดหวัง มีไอชิ้นส่วนพวกนี้น่าจะเป็นไอชิ้นส่วนที่ทำให้ผมแบบมีไอเดียในการสร้างโมเดล นี่ไง แผ่นสอนการสร้างโมเดล ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โห เยอะมาก แถมภาษาญี่ปุ่น ต้องไปแปลๆแฮะ ส่วนอันถัดไปอ่ะ ก็คือนี่ สิ่งนี้แหละ คือสิ่งที่ผมรอมันนาน เครื่องทำให้โทรศัพท์เย็นลง ซึ่งอยากรู้ว่ามันใช้งานได้จริงไหม แล้วก็ต้องมาลองกัน แต่ไม่รู้ว่าทำงานยังไง โอเค โอ้โห เป็นแบบสายซะด้วย ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบพกพานะ ไม่เป็นไรครับ แบบสายก็ดีนะครับ ขอยอมรับ มันก็เท่แหละ โอเค ปิดคลิป